ร้าน BikerShop12 สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมหมวกกันน็อกรุ่นใหม่ของ MT นั่นคือ MT Braker SV ราคา 2,990 บาท เป็นหมวกกันน็อกรูปทรงสปอร์ต สาย touring ก็ใส่ได้ เดี๋ยวผมจะค่อยๆหมุนหมวกให้เพื่อนๆดู หมวกรุ่นนี้ออกแบบได้สวยงาม มีมิติ ใบมันจะไม่ล้นๆเหมือนหมวกทั่วไป ด้านหลังนี้ไว้ติดสปอยเลอร์จะมีแถมมาให้ในกล่องไม่ต้องซื้อเพิ่มครับ หมวกกันน็อกรุ่นนี้จะมีแว่นกันแดดพับซ่อนได้ หมวกกันน็อก MT Braker SV จะแถมสปอยเลอร์หลังมาให้เพื่อนๆไม่ต้องซื้อเพิ่มครับ หน้ากากหมวกรุ่นนี้จะให้เป็นสีใส ถ้าเพื่อนๆอยากได้สีอื่นๆ เช่นสีประหลอด ต้องซื้อเพิ่มราคา 990 บาท ถ้าสีดำราคา 890 บาท นวมด้านในของหมวกรุ่นนี้ การตัดเย็บสวยงาม ไม่แพ้หมวกราคาสูงๆรุ่นนี้ก็เหมือนเดิมครับ นวมด้านในถอดซักได้ สายรัดคางเป็นแบบ DD ring แล้วก็มีช่องใส่บลูทูธให้เหมือนเดิม ได้มาตรฐาน .ECE และมอกหมวกกันน็อก MT Braker SV รุ่นนี้ เท่าที่ผมลองใส่ดูผมก็รู้สึกว่า มันก็กระชับหน้าเอามากๆ เหมือนหมวก MT รุ่นที่ผ่านๆมา ใบละไม่เกิน 3 ใบเทา ใครอยากได้ราคาพิเศษทักมาได้เลย แล้วพบกับร้าน Biker Shop 12 ในคลิปหน้า บ๊ายบาย